Looms that you'll see, we have times from around 2 hours up to around 6 hours. So again, enjoy that and use that as you will. Make sure, please, that your bib number is put to the front of your race jersey so that the timing chip can be read. And afterwards, after the race, you can go to joganjoy.photos to be able to
อันนี้เตรียมความพร้อมก่อนนะฮะ
ค่ะพี่
กำลังอยู่ในส่วนของการเตรียมความพร้อมนะครับเชื่อได้ว่าทุกท่านนั้นคงพร้อมกันเต็มที่เมื่อสักครู่เดินมาไม่เดินสิวิ่งเลย
วิ่งมา
นะฮะเห็นทุกท่านกำลังวอร์มอยู่ครับ
ไม่มีใครเดินแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนเตรียมตัวแบบว่าอยากจะที่ 12 ไป
โอ้ เอาเลยครับนักวิ่งกลุ่มแรกนะฮะ เช้านี้ได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับ
บุคคลสำคัญนะคะ
ซึ่งท่านได้ให้เกียรติกับเราครับมีท่านใดบ้างครับ
ท่านพลตำรวจตรีสมสง่าชรินทร์นะคะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 รวมไปถึงท่านยังเป็นประธานจัดการแข่งขันค่ะในครั้งนี้นะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นศึกครั้งประวัติศาสตร์ค่ะ
ครับ ครับผม
ซานตาคลอส
Well, anyway, today is the Christmas Eve, guys. <laughs> Run for your Christmas Eve.
โชคดีนะคะพี่ๆโชคดีนะคะ
มีซึงโงคุณมาด้วย
อ้าวว้าวกัปตันอเมริกัน
บอกไหมบอก
这么多鸟，其他地方就没有。
กลับตัวแล้วครับ เหนื่อยมาก วิ่งกลับแล้ว เดี๋ยวเจอกัน
ทำอะไรอยู่
ไม่ก็แกหยุดนานไง
ศีรษะ30 โล ฉันผ่านเธอแล้ว กล้องสั่น ทางสวยเหลือเกินครับ แต่ผมกำลังจะม้อยแล้วครับโอ้ย ผ่านโล35แล้วครับ อีก7 โล ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อีกโลเดียวครับ โอ้ย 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 yes โอ้ ผ่านแล้วเว้ย มาราธอนแรกเว้ย โอ้ สุดยอด ผ่านจนได้ครับ ขอบคุณขา ขอบคุณหัวใจ ที่ทำให้
เดี๋ยวรับเสื้อฝั่งนู้นเลยนะคะมาราธอนหน้าใหม่
ครับผม